หวัดดีหลานรักก่อนที่ยายจะจากโลกใบนี้ไป ช่วยยายอย่างหนึ่งได้ไหม
ย่อมได้อยู่แล้วครับคุณยายคำขอสุดท้ายของท่าน ผมจะยอมทำให้ ถ้าท่านนั้น
เลิกทำเสียงที่น่าตบปากสักทีผมจะยอมทำให้ แกว่าไงนะ แกงาดดูถูกเสียงฉันอย่างนั้นเหรอก็ได้ฉันไม่ขอแกแล้วฉันจะทำความฝันของฉันให้เป็นจริงเองและนี่ก็เป็นที่มาของเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าความฝันของคุณยายนั้นคืออะไรความฝันของคุณยายก็คือการจากโลกนี้ไปอย่างสงบและได้ขึ้นสวรรค์เลยไปขอให้หลานนั้นช่วยบวชให้แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับหลานค่อนข้างที่จะปากแซบคุณยายสุดน่าสงสารคนนี้ไม่มีตัวเลือกถ้าเกิดฉันนั้นไม่สามารถที่จะเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์แล้วเราก็กูจะสร้างบันไดขึ้นสวรรค์ไปเองแล้วกันแล้วกูโยงเรื่องหาอะไรของกูวะเอาเป็นว่าในวันนี้ผมเราจะมาเล่นเกมนี้ Build a Staircase สร้างบันไดใช่แล้วในวันนี้เราจะมาสร้างบันไดนะครับให้กับคุณยายแก่ใกล้นอนโลของเราขึ้นสู่สวรรค์โดยไม่ต้องพึ่งหลานเว้ยไอ้หลานทรพีคนนั้นเราลืมไปเถอะจะทำบุญตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วเราสร้างบันไดขึ้นสวรรค์เลยดีกว่าคุณยายเป็นยังไงล่ะทุกหนึ่งวินาทีฉันนั้นจะได้เลโก้หนึ่งชิ้นอย่าดูถูกนะครับเลโก้พวกนี้หนึ่งชิ้นเท่ากับหนึ่งขั้นบันไดที่จะนำพาให้คุณยายของเราขึ้นสวรรค์เว้ยและนั่นคือสวรรค์หรือเปล่าไม่รู้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณยายจะต้องลองสุ่มๆไปเองแล้วกูจะสร้างยังไงวะกดคลิก <gasps> โอเค จัดไปเลยคุณยายผมเชื่อมั่นในคุณยายอืมเรามาขึ้นสวรรค์กันดีกว่าคุณยายเอ้ยแล้วมันสร้างยากอย่างนี้วะแม่มันลำบากตอนแก่ซะเลยและนี่คือสวรรค์หรือเปล่าไม่ใช่นี่คือหนึ่งวิน กูเก็บปุ๊บกูก็ได้หนึ่ง win และหนึ่ง win ทำอะไรได้ไม่รู้นะครับเอาเป็นว่าหนึ่ง win เท่ากับหนึ่งชัยชนะที่คุณยายจะเข้าใกล้การขึ้นสวรรค์ละกันกูสร้างแบบ auto build เลยได้ไหมวะ กดเลยโอ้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  สร้างแบบอัตโนมัติแต่มันสร้างช้ามากๆจะบ้ากันละมังผมกดคลิกเองน่าจะเร็วกว่านะครับอืมโอเคได้มาสอง win แล้วเดี๋ยวมาดูหน่อยสัตว์เลี้ยงต้องใช้สาม win ในการเปิดไข่โอเคไปเลยคุณยายสู้สู้คุณยายสู้ตาย yes ได้อีกหนึ่ง win แล้วเอาล่ะได้เวลาเปิดไข่ สัตว์เลี้ยงที่จะไปรับใช้คุณยายบนสวรรค์ กด E เรียบร้อยได้ common มานะครับคุณยายเกลียดสัตว์ตัวนี้ครับผมด่านต่อไปสิบถ้วยรีบผ่านเถอะนะคุณยาย speedrun ขึ้นไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะทำการทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผมจะได้ win ที่ผมต้องการเดี๋ยวนะว่าแต่นี่คืออะไรเนี่ย <gasps> ผมกด นี่กูว่าผ่านด่านเลยดิวะ เคลม แม่เจ้าได้คูณสอง win potion นี่ฉันยังไม่ต้องเติมเลย ไม่กอดผมกดใช้แล้ว win คูณสองเอาละมึงจังหวะนี้ คุณยายได้ win เพิ่มมากขึ้นละสุดยอดไปเลยเสียใจด้วยนะเจ้าพวกหนุ่มน้อย พวกแกนะไม่ได้ขึ้นสวรรค์หรอกฮ่าฮ่าสวรรค์เป็นของคนแก่เท่านั้นนี่ได้มาสอง win ลาก่อนเจ้าพวกพ่อหนุ่ม ยายนั้นจะไปอีกที่หนึ่งแล้ว อื
Bye, have a great time.
ม และนี่จะเป็นสวรรค์ที่ใหม่ของคุณยาย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแถวนี้มีสัตว์เลี้ยงให้ยายซื้อหรือเปล่า โห บ้าน่ะยี่ห้าเลยเหรอ มีถูกกว่านี้ไหมอะไม่มี โอเคจำใจเปิด เปิดเลย Common คุณยายเกลียดชีวิตตัวเองนะครับบวกสี่บล็อกอย่างนั้นเหรอ เอาหมดแหละ คุณยายตอนนี้เอาหมดเลย ผมอยากจะรู้นะครับว่าตรงนี้นั้น ต้องใช้กี่ขั้นวะ กว่าจะผ่าน โอ้แม่เจ้าไออันใหญ่ๆนี่มันใช้เยอะไหมวะโอ้ใช้เยอะนะ ใช้เยอะนะ แต่เรามีเลโก้เหลือเฟือนะครับ แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ยตะกี้ผมก็เดินผ่านนะเว้ยแต่ผมไม่เห็น เลือกเอา นายจะเสียยี่สิบสามบล็อกเหลือยี่สิบเก้าบล็อก แล้วคือกูเลือกไม่เดินผ่านตรงนี้ได้ไหม กูกระโดดข้ามได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอ้ my god ไอประตูแห่งซวย แม่งเอาบล็อกกูไปฟรีๆ เวยเนยไม่สิบ win yes เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คุณยายรู้ตัวว่าตัวเองนั้นโชคไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องซื้อ super lucky เอาไว้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการบวกโชคให้กับคุณยาย เรียบร้อย ซื้อนี่ด้วย win คูณสองจัดไป ซื้อไปเลย walk คูณสองเพราะว่าคุณยายหัวเขาไม่ค่อยดี เดินแล้วปวดตีนแล้วแม่งเดินช้าเว้ย ไม่เป็นไร ไอชิบหายไม่เห็นวิ่งเร็วเลย คุณยายยังวิ่งช้าเป็นเต่าเหมือนเดิม ยังปวดข้อเหมือนเดิม ปวดข้อเข่า Legendary yes ไหนดูหน่อยคราวนี้ เฮ้ย เร็วขึ้น สร้างแบบเร็วขึ้นเฮ้ยเจ๋ง เอา ยี่สิบสาม ชิ้น จัดไปเลย ยอดเยี่ยม มา stage สามแล้วคุณยาย speedrun ขึ้นสวรรค์ ว้าว อะไรนะ ไข่ฟองหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยเหรอ อ่ะ เปิด Impossible เหรอ ผมนี่เนียน cat มาว่ะ เนียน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 แม่เจ้า ตัวนี้โคตรเจ๋ง บวกที่สิบเอ็ดเลย ว่าแต่นี่มันคืออะไรอ่ะ เป็นการเติมเงินเพื่อขึ้นสู่สวรรค์แบบรวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเออเราสามารถใช้เงินซื้อทางลัดขึ้นสู่สวรรค์ได้นะครับถือว่า Amazing มาก ขึ้นไปเลยทำไมคุณยายมันยังเดินช้าเหมือนเดิมเนี่ย เฮ้ย แล้วคุณยายจะตก โอเค คุณยายตกนรกตาย โอเค เห็นแล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ ขั้นเลยเหรออุ้ย สร้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ ขั้นทำเป็นเล่นไป ยี่สิบสาม win อย่างนั้นเหรอ อืมถือว่าเยอะพอสมควรแล้วถ้าเป็นแบบธรรมดาล่ะมันก็พอๆกันไหมบวกสี่สิบเก้าอันตะกี้เจ็ดร้อย อันนี้ก็เจ็ดร้อยแต่ถ้าเราชนะเราได้สิบห้าแต่อันนี้ถ้าเราชนะเราได้ยี่สิบสาม <laughs> อย่างนี้เราน่าจะรู้รู้อยู่แล้วนะครับว่าเรานั้นควรที่จะขึ้นไปทางไหนต่อไป stage สี่เลยนะครับบอกแล้วคุณยาย speedrun ขึ้นสวรรค์ผมอยากจะรู้มันมีกี่ stage วะนั่นน่ะ
Hold up.
แม่งเอ้ย ไหนดูดิอันนี้โอ้โหหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบอืมหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบขั้นเลยเหรอหนักเอาการอยู่เหมือนกัน ยี่สิบห้า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แถมตรงนี้เจ๊งด้วยกูเอากล่องไม่ได้คุณผู้ชมแถมคุณยายตายด้วยเฮ้ยคุณยายโดนหลอกว่ะทำไมตะกี้ผมเอากล่องไม่ได้วะ เอาได้ยังเอาได้ละผมมองว่าเรานั้นย้อนกลับไปขึ้นอันเก่าของเราดีกว่าอันนี้แค่เจ็ดร้อยห้าสิบขั้นคุณผู้ชมเราลืมซื้อไข่นี่นาใช่ไข่ของ stage สี่ อีซื้อเลยระดับ impossible ดวงคุณยายเริ่มมาแล้วอีกฟองหนึ่งเลย legendary เยี่ยม stage ห้าแล้วคุณยายเอาใจช่วยครับเอาใจช่วยตรงนี้ <laughs> แม่งมีที่ วี ไอ พี อีกแล้ว แล้วนี่คืออะไรเนี่ยหนึ่งหมื่นหรอ พระเจ้าผมต้องใช้ตัวต่อหนึ่งหมื่นอันในการต่อสะพานไม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังก่อนยังก่อนคุณผู้ชมผมจะเปิดไข่นะครับจากที่ของตรงนี้อืม Legendary สุดยอดไปเลย เอาอีกสักครั้งหนึ่งอืม win กูหายไปหมดละได้แบบ rare มาขอดูที่แบบธรรมดาหน่อย สองพันเหรอ Are you kidding me โอ้โห ลบสามสิบสี่ก็พอย้อนกลับเลยพระเจ้าสี่สิบ win หรือว่าผมมาใช้ทางลัดดีไม่เอาอ่ะยังไม่เอายังไม่เอาเดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยไปใช้ตรงที่อื่นนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปซื้อตรงที่อื่นเอาเอาจริงผมว่าเราไหวอยู่นะหนึ่งวิเราได้หนึ่งร้อย part อ่ะอย่างนั้นเราสร้างตรงนี้เลยดีกว่าคุณผู้ชมเอ้ามันกดสร้างยังไงวะเนี่ยเฮ้ยสร้างดิวะทำไมกูสร้างได้แค่นี้บักปอบนี่มากูค่อยๆสร้างค่อยๆสร้างบอกเลยผมมีตัวต่อเลโก้เป็นหมื่นแล้วสร้างเป็นประตูมิติความคิดสร้างสรรค์นะเนี่ยไปกันคุณยายเราไปยังโลกสองดีกว่านี่เป็นเอ่อโลกนิพพาน ใช่ไหมไม่ใช่นิพพานแล้วอะไรนะห้าพัน ห้าพันเลยเหรอ ไหวไหมเนี่ยแต่เอาครั้งหนึ่งก็คุ้มอยู่นะมันหนึ่งร้อยเลยไง หนึ่งร้อยคุณยาย แป๊บหนึ่งต้องใช้สูตรเร่งรัดแล้วนะครับคุณยายจ่ายเงินซื้อความสำเร็จแล้วนี่เท่าไหร่ห้าพันเหมือนกันใช่ป่ะไอเราก็นึกว่ามันจะลดลงแต่ผมคิดว่าการที่เราไปเอาตรงนี้เนี่ยมันน่าจะคุ้มกว่านะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเฮ้ยใช้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะ ฮึบอู้มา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  อี Uncommon what กูเติมซื้อ lucky ไปนะ super lucky นะ แล้วกูได้ uncommon มา เล่นไปตั้งนานผมเพิ่งมาสังเกตนะครับว่ามันมีปุ่มบิวตรงนี้ด้วย คือเราสามารถเอา brick เลโก้ของเราก็ผมไปแลกนะครับ เป็น potion ได้ สามพัน brick แลกเป็น lucky potion อย่างนั้นเหรอ โอเค ผมจะทำการแลก เอ้า กูมาทำอะไรตรงนี้ เฮ้ย มันสร้างเหรอ สร้างมาเป็น lucky potion นะ you kidding me แม่เจ้าเจ๋งว่ะ option นี้ yes ได้มาแล้วเนี่ย คูณสอง lucky potion ยังเจ๋งเลยว่ะ แลกเป็นอะไรอีก build potion โอเค หนึ่งหมื่นนะครับ ผมบอกเลยว่าลูกเล่นนี้เป็นลูกเล่นที่ค่อนข้างที่จะ Amazing เลยเว้ย แต่ก็ใช่ว่ามันจะสร้างได้ตลอดนะครับ <laughs> คุณต้องใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงในการรีหนึ่งทีก็ไม่เป็นไร กูเอาหมดเนี่ย กูเอาหมด กูไม่แคร์ กูใช้หมดแม่งนี่เลย มา ในที่สุดก็ถึงเวลาของคุณยายสักที นี่ ผมกำลังจะเข้าสู่ stage เจ็ดแล้ว ใช้ หกพัน win และตรงนี้จะเป็นสถานที่สุดท้ายที่เราจะมาส่งคุณยายนะครับ คุณยายต้องการขึ้นแค่สวรรค์ชั้นเจ็ดก็พอ อืม ไข่ที่นี่ฟองละ สองพันห้าร้อย จัดไปเลยฟองหนึ่ง แม่งได้ rare มา Are you kidding me นี่กูมี boost lucky เลยนะเว้ย กับ super lucky ตรงนี้ กูต้องได้ฉลามตัวนี้แล้วดิ ฉลาม นี่ใช้เท่าไหร่ เจ็ดพันเองเหรอ เฮ้ย ทำไมมันง่ายจังวะ เจ็ดพันเองเหรอวะ อ่ะ โอเค คุณยายตายหาแล้วตกนรกไปแล้วนะครับคุณผู้ชม จริงๆ เจ็ดพัน ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะแหละ เพราะว่าอันที่แล้วมัน ห้าพัน ใช่ไหม อันนี้ เจ็ดพัน ก็เพิ่มขึ้นมา สองพันห้าร้อย
What?
สองพันห้าร้อย พี่มึงเพิ่มมา สองพัน แต่ก็เอาเถอะ ถือว่าคุณยายเนี่ยขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดเรียบร้อยแล้ว ทุกคนปรบมือดังๆแล้ว ว้าว สุดท้ายเรามาส่งคุณยายแก่ได้แค่เท่านี้นะครับ เรานั้นจะให้ท่านประทับอยู่ที่นี่ตลอดชั่วกาลและนานเทิน และหวังไว้ว่าลึกๆแล้วคุณยายแก่คนนี้จะมีความสุขที่เขานั้นได้มาอยู่ที่ตรงนี้ ส่วนใครคนไหนนะครับที่อยากจะขึ้นสวรรค์ตามคุณยายไป <laughs> อย่าลืมที่จะมาลองเล่นเกมนี้ สร้างสรรค์ใช้ได้เลยลองมาเล่นดูนะจ๊ะ